ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนเนี่ย มาจัด tierlist นะครับของเกม Seven Knights Idle นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น tierlist เวอร์ชันแรกนะครับ ที่ผมจัดมาให้ทุกคนได้ดูกันนะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ขอฝากทุกคนเนี่ยนะครับ ฝากกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์นะ แล้วก็อย่าลืมกด sub ให้ด้วยนะครับ มุ่งสู่ ห้าพัน sub ไปด้วยกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ถ้าเกิดว่าใครกด sub ให้ก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลย และถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือว่าสงสัยในเรื่องใดๆอย่างนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Seven Knights Idle ราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน ACK Game Topup เลยนะครับ เติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่ร้านเนี่ยก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อย่าง อาร์ โอ วี Free Fire Genshin Valo และอื่นๆนะครับ สามารถทักไปได้ที่เพจ ACK Game Topup Center รับเติมเกมราคาถูก หรือ Line at ACK Topup ได้เลยนะครับ ก็โอเคครับ และนี่ก็คือ tierlist นะครับ tierlist ของผมอันนี้คือ tierlist ที่ผมจัดสำหรับ stage นะ หรือว่าการดันด่านเท่านั้นนะ มันเป็น tierlist สำหรับการดันด่านเท่านั้นเลยนะ ที่อันนี้ที่จัดมานะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำที่เป็น พี วี พี อะไรเงี้ยนะ เพิ่มมาให้อีกนะครับ ก็โอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มดู tierlist กันนะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำในส่วนของ อ่าตรงนี้สำคัญนะครับ tierlist เนี่ยคิดจากพื้นฐานตัว Legend นะหนึ่งดาวนะครับ ตัว Unique ห้าดาว แล้วก็ตัว Epic เจ็ดดาวนะ อ่ามีภาษาอังกฤษให้ด้วยนิดนึง แต่ไม่รู้จะใส่มาทำไมนะเผื่อฝรั่งอะไรเงี้ยมาดูนะก็เลยใส่ไปงั้นนะ อ่าแล้วก็มีอ่าสไปซ์จะเริ่มเก่งเมื่อด่านที่ใช้รถหลบสองตัวแล้วแม่นเนี่ยมันยังไม่พอนะครับอ่าหรือว่าด่านพวก สองพันสี่ร้อย ขึ้นไปนะ เราก็จะใช้สไปซ์นะครับอ่ามีเดลโลนนะครับ เหมาะกับทีม end game แบบโหดๆเติมสักหนึ่งแสนบาทอะไรอย่างเงี้ยนะมันถึงจะแบบ เหมาะนะ ถ้าเกิดว่าเติมน้อยๆเดลโลนมันอาจจะเอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ามันมีตัวที่จำเป็นที่ต้องต้องใส่มาในทีมแล้วกันนะครับพูดอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูนะ มันมีหมวดทั้งหมด เอ่อหกหมวดนะครับ ก็คือ Main ดี พี เอส Buffer Tank แล้วก็ ซี ซี Co ดี พี เอส นะครับ Debuffer Support and Heal นะ Main ดี พี เอส ก็คือตัวทำ damage หลัก แล้วก็ Buffer คือตัว buff เนาะ อันนี้ก็ตัว Tank อ่าตัว ซี ซี และตัว damage รอง แล้วก็มีตัว ทำ debuff แล้วก็ลดหลบนะครับ แล้วก็เป็น sup แล้วก็ heal นะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวแรกนะครับ ก็คือลิน นะ เดี๋ยวเอ่อเข้าไปหน่อยแล้วกันอืมมันอาจจะจอมันอาจจะล้นลงไปหน่อยนะ เอาสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นลินนะ ลินเนี่ยเป็นตัวที่สามารถทำ damage เนี่ยได้ เยอะที่สุดในเกมนะณ patch นี้นะณตอนนี้เลยนะครับ ก็เลยใส่มาเป็นที่ตัวเอ่อในส่วนของ Tier S นะครับ ในตัวทำ damage นะ เรามาก็เป็น S นะครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่ไปกว่าลินนะ ซึ่ง S เนี่ยเขามีการ buff อัตรา crit ให้ตัวเองได้ด้วยนะ ก็สามารถที่จะทำให้ S เนี่ย เป็นตัวที่มี damage ที่เสถียรมากจะ นิ่งๆเลย คือแรงยังไงก็จะแรงแบบนั้นนะ เพราะว่าเขาเขาตีคีแทบทุกดอกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ลินเนี่ยอาจจะต้องเอ่อพึ่งหวังดวงคีบ้างไม่คีบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นคีริเอลนะ คีริเอลก็เป็นตัวที่มี buff ความเร็วในการโจมตีนะครับ ก็เป็นตัวนึงที่แรงนะครับ มี skill damage ที่รุนแรง รวมถึงเซบาสเตียนด้วยก็ damage skill ที่รุนแรงนะ แต่จะตีช้านิดนึง แล้วก็มี skill เพิ่มพลังโจมตีสุดท้ายนะ ค่อนข้างที่จะดีนะ ในส่วนของ tier A ที่น่าสนใจก็จะมีเป็นออก้า มิชา ลูลี่ จูปี้ วิกตอเรียนะ ตัวพวกนี้เนี่ยแรงหมดเลยนะครับ เป็นตัว main damage หลักได้สบายๆนะ เดี๋ยวมาพูดถึงตัวที่น่าสนใจนิดนึงละครับ เพราะว่าใน tier ล่างๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่นะ ก็จะมีเป็นเซอินนะ ที่โอเคนะ สปีน่าเนี่ยก็คงจะตีช้าไปหน่อยนะ แล้วก็มีเป็นอาตาลันตาที่ผมต้องบอกว่าของดีนะ ของดีเลยนะครับอาตาลันตาเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ในในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ต่อมาเป็นลาเชลนะ ในส่วนของ buffer เนี่ยลาเชลก็เป็นตัวที่ถ้าเกิดว่าใครก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะ เป็นตัว buff อัตรา cri ให้เพื่อนร่วมทีมนะ ก็ สามารถใช้ได้ที่หนึ่งดาวเป็นต้นไปนะ ก็ใส่อัตรา cri สามช่องนะครับ อ่า ไอรินตัว buff พลังโจมตีสุดท้ายนะ ก็พลังโจมตีสุดท้ายเหมาะแก่การดัน stage มากๆนะครับ ก็ควรใส่เข้ามานะ อ่า เจฟเป็นตัว buff พลังความเร็วในการโจมตีนะครับ มีตัวเดียวในเกมที่มัน buff ได้ทั้งตีไกลและตีใกล้นะ ก็อยู่ใน tier S ไปนะครับ สไปก็เป็นตัวที่เอ่อได้บอกไปแล้วนะครับว่าจะเริ่มเหมาะกับจาน สองพันสี่ อะไรเงี้ยขึ้นไปนะอ่าเป็นตัวที่เพิ่มแม่นยำสุดท้ายนะครับ ก็เป็นตัวเดียวที่เพิ่มแม่นให้ได้ในเกมนะอืมก็เลยต้องอยู่ tier S นะครับ ก็จริงๆมันได้ใช้ด้วยแหละนะ เออก็เก่ง ต่อมาเดลโรนอย่างที่พูดไปแล้วครับ คือเขาเก่งในหน้าที่ของเขานะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ทีมใครที่ยังไม่ค่อยเก่ง ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เนี่ย มันอาจจะต้องไปใส่ตัวอื่นเข้ามาแทนอะไรแบบนี้นะทุกคน อ่าเดลโรนเลยอาจจะไม่เหมาะกับอ่าบางทีมนะครับอืมจะเหมาะแค่กับบางทีมเท่านั้น ต่อมาเป็นออลลี่ก็สามารถที่จะ buff ความเร็วในการโจมตีให้กับตัวตีใกล้นะครับ เฉพาะตัวตีใกล้นะ ซึ่งในเกมเนี่ยมันมีแบบตัวพวก buff เก่งๆเนี่ยหลายตัวแล้วก็เป็นตัวตีใกล้หมดเลยนะครับ ก็คือออลลี่เนี่ยก็เลยอยู่ tier S ตรงนี้นะ แล้วก็มีอลิสกับเซล่านะ ก็เป็นตัว buff อัตรา critical ของตัวตีใกล้แล้วก็ตีไกลนะครับ ก็อยู่ใน tier S นะ เพราะว่านอกจากราเชลแล้วก็มีแค่สองตัวนี้นะครับ ที่ buff ได้ นอกจากนั้นก็ไม่มีแล้ว ต่อมาทารานะครับ ทาราก็ buff พลังโจมตีสุดท้ายกับตัวตีไกลนะ เฟิงเหยียนนะเป็นตัว buff อัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็น buff ตัวตีใกล้นะ ก็อยู่ในตัว buff ไปนะครับ แล้วก็มีฮาวแล้วก็มิงมิง ฮาวกับมิงมิงเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมใส่มาให้อยู่ tier A นะ คือฮาวกับมิงมิงเนี่ยเขาสามารถ buff ได้ตลอดเวลาเลย แค่ใส่เข้ามาเนี่ยเขาก็ buff อยู่ตลอดเวลาทำให้ damage ทีมเราเนี่ยมันเสถียรเนาะ เออก็อยู่ใน tier ของเดียวกับทาราไปก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะในตำแหน่งของตัว buff นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไปพูดถึงเรื่องค่าดาวเยอะๆกว่าอะไรเงี้ยทารามันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ โอเค ในส่วนของเคียวมินก็ลด cooldown นะครับ อ่า ตัวที่เหลือๆ <laughs> ก็ไม่ได้มีตัวไหนน่าสนใจนะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวแท้งต่อนะครับ ตัวแท้งที่ดีที่สุดในเกมผมก็แนะนำเป็นลูเคเซียเลยนะ ก็มี skill ที่ป้องกัน damage การ damage เนี่ยได้ถึงสิบครั้งนะครับ คือเก่งที่สุดในเกมแล้วผมว่า นะแล้วก็ลองมามีเป็นไวเซอร์นะสำหรับ tier S ก็จะเป็นตัวอมตะสิบวิซินเวียอมตะสิบวินะครับ แล้วก็เฮเลเนียนะครับที่มี buff นะครับ ป้องกันเหมือนกับลูเคเซียนะ ป้องกันได้แปดครั้งนะครับ ลูดี้นะลูดี้เนี่ยใครฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยต้องเอ่อตั้งใจฟังนะลูดี้ต้องเหมาะกับสี่ดาวขึ้นไปนะถึงจะเก่ง อ่าและ <laughs> เขียนไว้ลงนี้แล้วนะลูดี้น่าใช้ตอนสี่ดาวขึ้นไปนะ คือสามดาวก็พอได้แหละ แต่ อย่างน้อยสักสี่ดาวนะ จะจะรู้สึกว่ามันเก่งอะ่ะ จะมันจะเก่งขึ้นมาอยู่ใน tier S ได้สักสี่ดาวนะ โอเคชานเชลเลอร์นะครับ ก็เป็น skill เหมือนกับเฮเลเนีย แต่รู้สึกใช้แล้วมันอ่อนๆแปลกๆนะเออทั้งที่ skill เหมือนกัน ก็เลยแบบโดนลดคุณค่าลงมาอยู่ใน tier A กันน็อกนะน็อกก็มีอมตะแปดวินะครับ มิลาดก็เป็นตัวที่ใช้ยากแล้วกันนะ ใช้ยากนะครับ ต่อมาก็มีเป็นอารีอมตะหกวินะ แล้วก็ลุก ป้องกัน damage หกครั้งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาถึงในส่วนของตรงนี้หน่อย ตัว ซี ซี แล้วก็โค ดี พี เอส นะ คือจริงๆไอโค ดี พี เอส เนี่ยไม่ต้องมีก็ได้นะ หรือว่า damage รองเนี่ยจริงๆไม่ต้องมีก็ได้แต่ใส่ใส่มาให้มันดูเท่ไปอย่างนั้น <laughs> โอเคก็เป็นสามตัวนี้เลยนะครับอิซาเบลล่าเบลิก้าเมกเนี่ยก็จะเก่ง อ่ะพอๆกันนะ คืออิซาเบลล่าเนี่ยเขามีความเด่นในตรงที่เวลาเขาตีคีแล้ว stun เนี่ย คือ stun เนี่ยมันยืนเออประมาณ หนึ่งจุดห้า วิมั้งคือมันนานนะเออส่วนเบลิก้านะครับมี skill เป็นแบบ mini stun นะ ซึ่ง mini stun เนี่ยมันก็ดีนะ แต่ว่าเอ่อที่เขาอยู่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเขามี skill ตัดฮิวนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับ แล้วก็ทำดาวได้ง่ายด้วยเพราะว่ามีวิจัย ต่อมามิกนะเป็นตัวที่แบบมี ซี ซี สอง skill แล้วก็ตีไกลก็เลยอยู่ในส่วนของ เจ เอส ไปนะครับ ต่อมา tier เอ่อ tier A นะครับ A เนี่ยจะเป็นตัวเอเรียลตัวเดียวโดดๆนะ แล้วก็มีบาริสต้าอันนี้มี skill แข็งทื่อนะคล้ายๆ mini stun แหละนะก็จะสามารถใช้ได้ตลอดเลย แล้วก็มี skill ลบล้าง buff บาริต้าก็มีตัวเป็นตัวตัดคิวนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่ามันใช้ยากนิดนึงนะ ไปใช้เบลิก้าอะไรอย่างเงี้ย อาจจะง่ายกว่า แล้วแต่บางคนเนี่ยถ้าถ้าดาวเยอะก็ใช้บาริต้าได้ครับโอเคสำหรับตัวอื่นๆ ก็ไม่ค่อยมีตัวไหนน่าสนใจอ่ะเดี๋ยวมีพวกโจ๊กเกอร์โคบละกันที่สามารถใช้ได้ช่วงต้นเกมได้นะครับ ก็เอามาทำ ซี ซี ได้นะครับ ที่เหลือก็ใช้ยากนะ ต่อมานะครับตัว debuff นะครับ หรือว่าตัวทำ buff ที่ไม่ดีนะให้กับอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> ก็เลยเรียกว่า debuff นะทุกคนก็คือเอ่อมีเป็นอินกิตนะครับลดค่าเกราะนะลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นตัวที่ได้ใช้หลังๆตลอดนะก็คือเก่งนะครับ แล้วก็มีโซอีนะที่ลดหลบก็ลดหลบถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เยอะที่สุดในเกมนะตอนนี้นะ ต่อมานะก็จะเป็นโนโฮโคอี้คือต้องบอกว่าเขามี skill buff ด้วยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ทุกคนจะมองไปที่การลดหลบของเขามากกว่านะ ก็คือลดหลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับโนโฮโคอี้ก็เลยอยู่ในหมวดของตัวทำ debuff ลดหลบนะครับ ต่อมาเป็นยูรินะยูริก็เป็นตัวล้าง buff ได้แล้วก็มีลดเกราะนะ อืมก็คือในส่วนของ tierlist เนี้ยยูริอยู่ในหมวดนี้ก็คือเอาไว้ลดเกราะนั่นเองนะส่วนเฮโลเนี่ยก็เป็นตัวลดเกราะอยู่ tier A ไปนะครับสำหรับตัวทำลดเกราะนะก็จะอยู่ตรงนี้ไปเลยนะต่อมามันเป็น tierlist ที่ <laughs> ตัว support และ heal ซึ่งผมจะบอกว่ามันไม่ได้ใช้หรอกนะในการดันด่านอะเออหรือว่าใครอยากไปลองใช้ก็ก็แล้วแต่ก็คือซีตันแล้วกันซีตันอยู่ tier A เพราะว่าเขามีทั้งเจาะเกราะแล้วก็ heal ด้วยนะแต่ว่าข้อเสียหลักๆของซีตันคือแม่งตีใกล้มากทุกคนตีใกล้แบบคือวิ่งเข้าไปแปะแปะแปะข้างหน้าอย่างเงี้ยคือมันใกล้ใกล้เกินอ่ะเออแล้วก็ ลดเกราะของเขาอยู่แค่หนึ่งวินะส่วนตัวอื่นก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจก็เป็นการ heal นะบาโทลี่อะไรอย่างงี้ก็ heal เบาโอเค แนะนำเรื่องการจัดทีมสำหรับการลุยด่านไอ้นี่หน่อยละกันด่านเอ่อสองพันสี่บวกนะอันนี้จะเป็นทีมที่เอาไว้แนะนำนะครับก็จะเป็นนี่เลยนะตัวเก่งที่จะได้ใช้ทุกด่านแน่นอนนะ <laughs> พวกนี้เลยนะครับอ่าเก้าตัวนี้นะเก้าตัวหรือสิบตัวไม่รู้กี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวนี้นะ ก็แทบจะยืนพื้นทุกด่านอ่ะอ่าลูเคเซียบางด่านน้อยมากนะที่อาจจะไม่ได้ใช้ก็มีมีบ้าง นะครับไม่ใช้ก็จะมีเป็นลินนะก็เป็นตัว ดี พี เอส ที่ที่เมื่อกี้ก็พูดไปอยู่แล้วว่ามันเก่งมากๆนะครับแล้วก็มี เอส มีลาเชลมีอะไรเงี้ยอธิบายไปหมดแล้วนะแล้วก็มีตัวที่เอามาแทนได้ก็จะเป็นคิริเอลเซบาสอะไรอย่างงี้นะครับ เอส ใครไม่มีก็มิชาวิกตอเรียอะไรเงี้ยมาใส่ได้ลาเชลไม่มีก็ใช้อลิสหรือเซล่าไปได้นะครับอ่าไอรีนใครไม่มีก็ใช้ฮาวหรือว่ามิงมิงนะอยู่ที่ว่าใครเล่นทีมตีไกลก็ใช้ฮาวนะตีใกล้ก็ใช้มิงมิงนะครับ อ่าลาเชลก็เหมือนกันนะใครตีไกลก็เล่นอลิสเลยนะใครเล่นตีใกล้ก็เล่นซาร่าเซล่าไปนะ แต่ว่าทางนี้อ่ะถ้าเกิดว่าใครเล่นอลิสหรือเซล่าอยู่โดยที่ยังไม่มีลาเชลก็แนะนำว่าอาจจะ ไปทำทีมตีไกลหรือตีใกล้ล้วนไปเลยดีกว่านะ อ่าแล้วก็ตัวลดหลบอย่างโซอีก็มีโนโฮโคอีนะตัวลดเกาะก็มีเป็นยูริ หรือว่าเฮโรนะครับ ตัวนี้ก็ <laughs> พูดไปแล้วโดมิกีนะตัวแท้งก็มีเป็นเฮเลเนียหรือไวเซอร์นะครับเออที่มาแทนนะ สุดท้ายก็มีเป็นเจฟนะครับตัวเก่งที่อาจจะไม่ได้ใช้บางด่านนะได้ใช้บางด่านไม่ได้ใช้บางด่านอะไรอย่างนี้นะ ก็มีเป็นออรี่นะครับที่เอามาแทนได้ ประมาณนี้นะทุกคนเออมีสไปซ์นี่นะสไปซ์ยังไม่มีตัวไหนเอามาแทนนะก็คือใส่ตัว damage แทนไปเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็เป็นการพูด tierlist ที่แบบค่อนข้างเออสรุปค่อนข้างไวเนาะอ่าเพื่อให้มันแบบสั้นๆอ่ะไม่อยากให้มันยาวนะทุกคนเพราะว่าบางคนผมว่าเข้ามาดูก็ <laughs> เปิดดูปุ๊บก็ไม่ได้ฟังผมพูดเลยนะแล้วก็ดู tierlist แล้วก็เออแค่นั้นจบ โอเคก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับอ่ะสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมจะรีบทำ tierlist พี วี พี ให้นะกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Seven Knights Idle ราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน ACK Game Topup เลยนะครับ เติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่ร้านเนี่ยก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อย่าง อาร์ โอ วี Free Fire Genshin Valo และอื่นๆนะครับ สามารถทักไปได้ที่เพจ ACK Game Topup Center รับเติมเกมราคาถูก หรือ Line at ACK Topup ได้เลยนะครับ